ครับ สวัสดีครับ พบกับศาสตร์นะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหัตถลักษณ์นะครับ หัตถศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่ลายมือของเรานะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับ ใครมีบ้างนะครับ ลองยกมือของท่านขึ้นมาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอวาดเส้นหลักนะครับ เส้นหลักในลายมือของเรา ก็จะมีเส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ เส้นชีวิตตามตำราโหราศาสตร์โบราณเขาบอกว่าเส้นชีวิตที่ดีนะครับ เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถือว่าชีวิตเนี่ยราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นชีวิตที่ดีนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งก็คือบ่งบอกถึงอายุไขนะครับ ตามตำราโหราศาสตร์โบราณเขาบอกว่าใครมีเส้นชีวิตนะครับ จากจุดเริ่มต้นนะครับ จนถึงสิ้นสุดเนี่ยยาวนะครับ มาจนถึงข้อมือเนี่ยตามตำรานะครับ บุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะอายุยืนยาวนะครับ อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปครับ แล้วก็เส้นชีวิตที่ดีนะครับ เส้นของท่านนะครับ จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ เส้นชีวิตแบบนี้ก็คือชีวิตนี่ไม่มีอุปสรรคนะครับ ชีวิตราบรื่นดีนะครับ ลักษณะเส้นที่สองนะครับ จุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ บางคนก็มีเส้นสมองสั้นแบบนี้นะครับ ใครมีลักษณะเส้นสมองสั้นแบบนี้นะครับ ตามตำรานะครับ เขาบอกว่าจะเป็นบุคคลที่นะครับ สติปัญญานะครับ หรือความเฉลียวฉลาดเนี่ย จะ จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับ เส้นสมองนะครับ ยาวแบบนี้นะครับ แสดงว่าปฏิภาณไหวพริบนะครับ หรือความเฉลียวฉลาดนี่ดีนะครับ ลักษณะนี้รู้เท่าทันคน ทีนี้เส้นต่อมานะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ บางคนนะครับที่เคยเห็นก็คือมีเส้นใจที่สั้นนะครับ สั้นแบบนี้ก็คือตรงบริเวณนะครับ นิ้วกลางนี่แหละ หรือเนินเสา ใครมีเส้นใจสั้นนะครับ จะเป็นคนที่ใจน้อยน้อยใจนะครับ ลักษณะนะครับ เอาแต่ใจตัวเอง ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใครมีเส้นใจที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนะครับ นายคนในภายภาคหน้า ถือว่าเป็นลักษณะเส้นที่ดีนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือลายมือนะครับของเรา ทีนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูเส้นที่เรียกว่าสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับ เส้นสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับที่ตัดนะครับ ขึ้นจากในส่วนของลักษณะของเส้นชีวิตนี่แหละนะครับ ลักษณะก็จะวิ่งขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ ยาวขึ้นมาเลยนะครับ มาจนถึงนิ้วก้อยเลยนะครับ ลักษณะนี้ ลักษณะเส้นนี้นะครับ บางตำราเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเส้นวาสนานะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นนี้ก็คือใครมีเส้นที่ขึ้นลักษณะนี้นะครับ ตามตำราเขาบอกว่าจะเป็นบุคคลนะครับที่ เขาเรียกว่า จะมีความสำเร็จด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดเนี่ยเจ็ดสิบปี ครึ่งหนึ่งของเส้นชีวิตสามสิบห้าทีนี้ก็มาดูเลยว่า เส้นนี้ขึ้นตรงไหน ทีนี้ในส่วนของลักษณะเส้นที่ขึ้นนะครับเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับ ลักษณะนี้ ก็จะมีเส้นชีวิตนะครับ เส้นสมองแล้วก็เส้นวาสนานะครับ สามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลืม ลักษณะลายมือลายเส้นนะครับของคนนะครับ ต่างคนนะครับก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับบุคคล <coughs> แล้วแต่บุญบารมีนะครับ ถ้าพูดถึง ก็จะส่งผลให้เจ้าของลายมือเนี่ย มีความร่ำรวย มีความมั่งคั่งนะครับ แล้วแต่ นี่ก็คือสามเหลี่ยมนะครับ เศรษฐีนะครับ ในส่วนของลักษณะนะครับ ลายมือ ลายเส้นเนี่ยก็คือ ถ้าพูดถึงก็จะเป็นลักษณะนะครับ การเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การที่เราตั้งแต่เล็กๆนะครับ เรากำมือนี่แหละก็เลยทำให้เกิดรอยเส้นนะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้นะครับสามเหลี่ยมเศรษฐีก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า ลักษณะสามเหลี่ยมเศรษฐีถ้าพูดถึง ทฤษฎีของคนไทยนะครับตำราของคนไทยเขาบอกว่าเป็นลักษณะถุงเงินถุงทองเนี่ยแหละถ้าเป็นสามเหลี่ยมนะครับที่มาคั่นระหว่างเส้นชีวิต เส้นสมองลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะถุงเงินถุงทองเนี่ยแหละ หรือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักก็บอกว่าหนึ่งนะครับ จะเป็นบุคคลที่มีสุขภาพนะครับ ร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่าชีวิตนะครับจะประสบผลสำเร็จ ในส่วนของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินที่ดี นะครับ ข้อที่สาม จะร่ำรวยนะครับ เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ มากมายบริบูรณ์นะครับ ข้อที่สี่ จะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์หรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นะครับ ลองเช็คลายมือท่านดูนะครับ ว่ามีลักษณะ สามเหลี่ยมเศรษฐีหรือเปล่า หรือสามเหลี่ยมใหญ่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีถือว่าดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ